สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ Vegas Rock KV Channel นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ในแบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับ ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา PVP กับเพื่อนคนนี้นั่นเองนะครับพนาเก้าเก้าเก้าคนนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมา PVP นั่นเองนะครับ มาเกาะนี้แหละ เกาะเกาะกลางนะคะ แบบเสียค่าหัวเลย ไม่สนละ <laughs> มา ตรงนี้ ใช่ เอาเลยเหรอ โอเค เอาเลย ผมก็ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะทุกคน แล้วคนนี้มีเพื่อนผมมีเป่าไซบอกด้วย มันหนึ่งนะผมไม่ได้เล่นในคอมแน่ ร้อย เพื่อนผมก็มีดาบคู่เด้งนะเออ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาทำเลยดาบคู่เด้งอะ โอ้โอ้โอ้ แล้วผมก็ทำไม่เป็นแน่ประเด็น ถ้าใครทำเป็น ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะฮะมาช่วยผมด้วย โอ้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ แล้วก็ จังหวะนี้ไอ้จับเวียงจับเวียงเอ้ยทำไมหายหายไปไหนเนี่ยโอเคเอ้ยตีตีไงเจอละโหดูดูเลือดผมมีทุกคน เดี๋ยวผมเปิดเผาก่อนเอาไม่โดนเฉยตอนนี้หมัดมังกรผมก็เหลือแค่มาสเอ้ยนี่ใครเนี่ย โอ้โอ้เอ้ยแล้วเพื่อนผมใช้ผลช้างว่าไงแค่นั้นแหละเอ้ยแล้วเปิด PVP ด้วยทุกคน โอ้ อย่างนี้ก็ต้องเป็นโอ้โห อะไรนะ เออโอเค ไม่ได้วะ ไม่ได้โอ้โหดูเลือดเพื่อนผมดิทุกคน แทบไม่ลดอ่ะ นี่ใครเนี่ยโอ้โหแล้วผลเสือด้วย จะกดแล้วก็กดตรงนี้ แรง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  ผมจะชนะยังไงเนี่ยทุกคน เออ ผม PVP ไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ไม่ใช่สาย PVP อ๋อแล้วเพื่อนผมอีกคนนึงก็เข้ามานะคะ โอ้ เก็บเงินเก็บเงินก่อนเก็บไม่ได้ จังหวะนี้ผมก็โอ๊ยไม่ไหวว่ะต่อยรัวๆผมต้องใช้กีตาร์กีตาร์มุกแล้วบ้างว่ะ จังหวะนี้เฮ้ยกูดาวโอเคกูดาวเสร็จพอดีจังหวะนี้ก็ จังหวะนี้ก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เรียบร้อยจ้วงแล้วก็ พี วี พี ผมพอรู้คอมโบอยู่นะแต่ว่าไม่ได้แบบรู้ขนาดนั้นนะทุกคน แบบ พอรู้นิดนึงโอ้ย โอ้ยชิโอ้ยชิเกือบตาย โอ้ โอ้ โอ้เกือบตายครับทุกคนเกือบตายเกือบตาย โอ้โอ้โอ้ เกือบตาย โชคดีนะทุกคนโอ้ย โอ้ไม่ไหวแน่ไม่ไหวโอ้โหเรียบร้อยนะคะตาย เสียค่าหัว <laughs> อีกรอบปะ รอบสุดท้าย โอเคเพื่อนผมบอกแป๊บนะฮะโอเคมาเลย เปิด พี วี พี ก่อนนะคะ คือแบบเพื่อนผมใช้นี่ไงผลแบบวอตโคตรอึดอะ โอ้ เกือบโดน โอ้อ้า เปิดผมเปิดพอโอเคเปิดฮาคีละ ตอนนี้ผมก็ใช้โบจินะโอ้ไม่โดนอีกโอ้แปลงร่างเป็นแบมมอสแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ผมจับเหวี่ยงแล้วจังหวะนี้ผมก็ใช้ไอ้นี่ไอ้นี่แทงแล้วก็โอ้จ้วงไม่แทงจ้วงไม่ได้นะใช้หมัดมังกรจ้วงแทนนะครับเอ้าแล้ว จังหวะนี้ผมก็จ้วงเอาไม่ได้หมัดมังกรจ้วงไม่ได้กด ตัว โดดไปซะ จังหวะนี้ ก็กดต่อยรัวๆไม่ได้วะ เอ้ยได้ได้ได้อยู่ แล้วก็กดตรงนี้ เยอะ หมัดมังกรทารอนอะไร อะไรไม่ได้ แล้วก็กดปัด จังหวะนี้เพื่อนผมแปลงร่างไปในนี้แล้วแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนผมต้องเปิดอาคีอ๋อเพื่อนผม เพื่อนผมอ่ะ อุ้ยต้องผมอ่ะอุ้ยแปลงร่างเป็นแมมมอสแล้วอ่ะจังหวะนี้ผมก็ต่อยรัวๆเลยสิครับ แล้วผมก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้โอ้ my god กระเด็นเลยนะคะทุกคนจังหวะโอ้โหไม่ได้ทำไมทำไมมันจ้วงไม่ค่อยได้เลยวะไอ้หมัดมังกรเนี่ย ผมต้องไปอัพมานั้นผมต้องไปแบบฟาร์มมานะคะไม่ได้ฟาร์มเลยอะ โอ้ไม่โดนอีก นี่ก็ไม่โดน โอ้ยเพื่อนผมรีเลือดเดี๋ยว ร้อน จังหวะนี้ก็จ้วงเออ โอ้ยไปไปโดน เพื่อนผมหายไปไหนโอเคอยู่นี่ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย ตัวเล็กจัง โอ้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 มานี่มานี่มานี่กดกีตาร์บูแล้วก็กดเฮ้ยคุณดาวเร็วๆดิ โอ้ เยอะอ้าวหายไปไหนอะ นู่นเป็นการต่อสู้ที่โคตรมันอะทุกคน แบบมันจัดอะ จังหวะนี้ โอ้ ไอ้ โอ้ยโอ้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 กดเผาก่อนกดเผาก่อน แล้วก็กดตรงนี้ โอ้โหแล้วกดเพื่อนผมกดเผานะคะจังหวะนี้ถ้าไม่กดเผาอาจจะตายมีสิทธิ์ตายนะบอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอละ วาก หายไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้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 หาคีผมหายครับทุกคนตอนนี้นี่ไงเจอแล้วจังหวะนี้ผมก็โอ้ จังหวะนี้ดูดเลือดมาได้นะคะดูดเลือดสำเร็จ ไม่ได้วะเอ้ยได้ได้ได้เอ้ยได้เฉยแล้วผมจะกดออกทำไมวะเนี่ย แต่ตอนนี้ damage เดี๋ยวดิทุกคน damage เนี่ย ถ้าเพื่อนผมถ้าเพื่อนผมแปลงร่างเป็นแบบบอสคือ damage ผมแบบ แบบไม่แบบ ไม่แบบ ไม่แบบไม่เยอะอะ แค่จะ พันกว่า โอ้โอ้ โอ้ ไหนวะ นี่อยู่นี่ จังหวะนี้ถอยมาตั้งหลักก่อนเอ้าแล้วหายไปไหนเนี่ยอยู่ดีก็หายเฉย ร้อยโดน เออ เยอะโอ้ยไม่ไม่ตาย จังหวะนี้ต้องใช้ ต้องใช้ไอ้นี่เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ไม่โดนไม่โดนค่ะทุกคน เรียบร้อยตอนนี้ผมเปิดเผานะคะ โอ้ my god โอ้ my god แต่ทำอะไรไม่ได้ผมเปิดเผาอยู่ เออมันไม่มี damage เลยพอกดเผา เมื่อกี้เลือดแทบไม่ลดอะจังหวะนี้ กด เรียบร้อยผมชนะนะคะทุกคนตาตานี้ผมชนะ โอเคแล้วมาใหม่โอเคขอบคุณอะไรไม่รู้เนี่ย เพื่อนผมมีคนนึงนะคะโอเรนเนี่ยโอเค มาใหม่ เอ้ยเขาเปิดเผาเอ้ยเขาเปิดไอ้นี่ยังเปิด พี วี พี อ๋อโอเคเพื่อนผมเพื่อนเปลี่ยนของก่อนนะฮะ โอเคโอเคโอเค โอ้ จังหวะนี้เพื่อนผมดูจะเหมือนมีออร่านะเนี่ย โอ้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 จังหวะนี้ผมมีสิทธิ์ตายแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เปลี่ยนของเลยนะเนี่ย แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนเป็นค่าผ้าคลุมคาตาคุริด้วย เดี๋ยวใช้ผ้าคลุมนี้แหละ ผ้าคลุมนี้มันวิ่งเร็วดี แล้วก็เท่ด้วย เยอะโอ้ เออ โอ้ไม่โดนเลยทุกคน ไม่ผมไม่แปลงร่างเป็นแมมมอสแล้วอะมันจะได้ตัวใหญ่แบบแบบมันตั้งหลักได้ นี่ไงแปลงร่างละสวย จังหวะนี้เออต่อยรัวๆไม่ได้วะ ไม่ได้ทุกคน เออ เพื่อนผมอยู่นี่อันหนึ่งนะ โอ้ยจะมีสิทธิ์เสีย เรียบร้อยโดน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 จังหวะนี้โอเคเรียบร้อยโอเค ใจใจเย็นทุกคนใจเย็น ไม่ได้ว่ะ ผมไม่น่ากดหมัดมังกรเลยไม่น่ากดทารอนเลยทุกคน ไม่โดน เออ จังหวะนี้ จังหวะนี้โอเคเฮ้ยแล้วผมไปโดนกีตาร์บุ๊กเฉยถ้าผมโดนกีตาร์บุ๊กนะ ผมอาจจะ เสียไอ้นี่ ผมอาจจะเสียติ เชื่อ จังหวะนี้ก็กดผมก็เข้าไปกดกีตาร์บุ๊กผมไม่โดนเฉยจังหวะนี้โอ้โดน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  ดูดเลือดได้ไหมโอเคโอเคโอ้ my god ไอ้ไอ้ไอ้ผมโดนเคียนทุกคน เรียบร้อยจังหวะนี้ ไม่ได้โดนเคียนหรอกมันเป็นเทคนิคอยู่แล้วโอ้ดิ มันเป็นเทคนิคทุกคน จังหวะนี้ก็กดกีตาร์บูแล้วก็ อยู่ไหนเนี่ยเพื่อนผมอยู่ไหน เพื่อนผมอยู่ไหน จังหวะนี้ผมก็กด ulti ulti ตามไปเลยฮะ ulti ใส่เลย แล้วจังหวะนี้ผมก็กดล็อกเฮ้ยผมจะตายทุกคน ใช้ skill อะไรต่อดีอะโอ้ยผมจะตายทุกคน ว่าผมไม่รอดแล้วอะ ดูเพื่อนพวกผมเพื่อนผมดิ โคตรเยอะผมต้องถอยแล้วล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้เลือดมาละ โอ้ โอ้โอ้ จังหวะเสี่ยงตายนะโอ้เรียบร้อยนะฮะ <laughs> พอเพื่อนผมเปลี่ยนเปลี่ยนของแล้วโหดจัดอะ โอเคนะคะผมก็ตายนะคะผมสู้ไม่ได้หรอก ฮะไปกินข้าวแล้วบาย โอเคพอดีกับการปิดคลิปเลย โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนนะคะโอเคนะครับก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย